เฮ็ดอิหยังครับมื้อนี้
มา สวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้เป็นวันที่15แล้วนะทุกคน
<chuckles>
หมูเท่ยังไม่โดนน้ำเลยนะคะ
เฮ้ยเครียด
ไม่ต้องเครียด วันนี้ปกติจะทำกับข้าวให้หมูเท่กินทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็อยากทำเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เยอะ
อืม
ก็เลยเห็นเมนูในตอตอนะคะ ทุกคนแบบว่าเขากำลังฮิตกัน
อืม
หมูเท่ก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร เดี๋ยวจะให้หมูเท่ชิมนะคะ ทุกคนว่ามันจะผ่านไหม เพราะว่าหลายคนแบบเอามาทำคืออร่อยมากนะคะ
เอ้ย
ไม่มีอะไรเยอะ มีผักโขมอบชีสนะคะ หาซื้อในเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ข้าวสวย แล้วก็น้ำพริกนรกนะคะ ทุกคน กลืนน้ำลายเลยอะเนี่ย แค่นี้แหละ จริง เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม เหมือนที่เขาว่าที่เขาทำกันหรือเปล่า ดมดู
อืม
หอมปะ
หอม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 
เขาบอกว่าให้ใส่ลงไปในข้าวนะคะ ทุกคน
อื้อหือ
แบบนี้
เต็มคาราเบล
ใช่ กลืนน้ำลายขนาดกินข้าวมาแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วก็ใส่ น้ำพริกนรกนะคะ
อืม
ใส่ไปเลยหนึ่งอัน
นี่แกะซอยปะ
แกะใส่เนี่ย
แกะนี่มาครับโอ้ยมือจะเปียกแล้วเนาะ อืม
เอ
นี่แกะนี่ปะ
บอใส่นี่ก่อน
เออ
เพื่อมันอัน นี่ใส่แมนเพื่อมันแสบแล้ว
แซ่บแล้ว อือหื อ
นี่นะทุกคน แล้วก็ขยำลงไปเลยนะที่รัก แบบนี้
กินได้แท้ปะ ไปฝึกแบบนี้ได้ปะครับไปฝึกอะ
ฮะ
ไปฝึก
ฝึกอะไร
ไปย้ำเอาฝึกออกป่าเขาปรุงออกป่าเนี่ย
เอาแล้วเธอจะเอาที่ไหนเว็บปะ
เออนี่ ต้มน้ำร้อนเวฟเลยอะ
ตุ่มน้ำหวานเว็บ เดี๋ยวเผื่ออาจจะแบบนั้นก็ได
อื้อ้หือ กินได้แน่นะ
เอาข้าวเกาหลีเขาก็กินกันอย่างนี้ไง
เออเราอีสานเนาะ
ต้องกินนักซะ จบ กลืนน้ำลายทำไม
<chuckles>
มันก็หอมอยู่นะ
หอมหอมหอม หอมครับโอ้แบบเกาหลีคือว่าตัวเนี่ยเนาะ
เธอเอาเผ็ด ใช่ เธอเอาเผ็ดกว่านี้ปะ
พอดีพอดีพอแล้วพอแล้วข่อยบ่มักเผ็ดปานใด
หรอ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าให้กินกับสาหร่ายด้วยนะคะทุกคน แอมก็เลือกอันนี้มาแต่ว่าจะให้หมูเทศเอาแกะก่อนก็ได้
มีสาหร่ายครับ มา อืม
ให้หมูเทศชิมแบบ อ่ะ น่าจะ
อื้อหือเหียเหียเหีย
จะฝอบซิมไหน จ้า
ดีนะบ่เข้าปาก
อ่ะ
มาครับมา
เรียบไม้ให้พี่ๆเขาดู บอกก่อนนะ
อืม
ยัง
อืม
เป็นไง
เอาเรื่องมาหมูแอม
ไหนชิมดิ
เอาอีกรอบกัน เอาเรื่องมา
เอาเรื่องปะ
แซ่บแซ่บ กินได้เสยนะ อือหือ
แล้วลองกินแบบนี้นะหนูป้อน
อ่า
เขาบอกว่ากินแบบ ถ้ามันจะกินไม่ได้อ่ะ
อืม
นี่
เดี๋ยวโอ้โหเป็นญี่ปุ่นเลยอะ อื้อหือ อืม
แบบนี้ก็เป็นไง
หอม
หอมบ่
หอมสาหร่าย
เอา
อืม
อืม
ครับ
อร่อยนะ
อืม ลองเบิ่ง ญี่ปุ่น อาริคาโตะได้ไหนนี่
เอโกโตคาเซมาญี่ปุ่นปะ
ญี่ปุ่นไงก็บอกว่าญี่ปุ่นไม่ได้ว่าเกาหลี อืม
อืม
เอาเรื่องครับแซ่บ
เต็ม10ให้เท่าไหร่เมนูนี้
อือหือเอาไปสัก3แล้วกัน
มา
แซ่บไหม
ทำไมให้น้อยจังอ่ะ
<laughs> อยาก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 ให้10ครับให้10แซ่บ เอาเรื่อง
กิน
<laughs> อันนี้เขาไปคอยป้อนคอยป้อนไว้ไหม สิได้อีกวะเนี่ย
เห็นไหม
ใส่ได้ปะ
อ่ะ
ใส่กันใส่อันนี้
มันนัวๆเนาะ
อืม
นัวๆหอมๆอ่ะ อร่อยแบบลงตัวแบบแปลกๆอ่ะ ว่าไหม
อืม อืม
เป็นไง
เจอครับพอแล้ววะที่นี่
เจอเขาแล้วมันปะ
อืม
ขนาดกินข้าวมาแล้วเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้นะครับ
อือหือ
อืม ฮะ
เอ้า
สรุปเมนูนี้
อร่อยค่ะ
ทานครับ
อร่อยเฉยนะคะทุกคนสามารถทำตามได้อร่อยอ่ะ
อืม ถูกต้อง
หอม อันเนี้ย อืม
อื้อหือ อื้อหือ ครับ อื้อหือ
กินเหือ ที่สุด